ขอให้องค์พญาครุฑมาประทับ
สวัสดีครับ สวัสดีผมจิรโรจน์หลิมพิพัฒน์ครับ
บวงสรวงสักการะด้วยธูปเก้าดอก เทียนหนึ่งคู่พวงมาลัยผลไม้
ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีธนสิทธิ์นะครับ
ถั่วหรืองาและน้ำเปล่า
ก็ เราได้นี่มานะฮะสามชิ้นนี้นะครับ
ตามด้วยบทสวดบูชาที่มีหลายคาถาให้เลือกใน
สามชิ้นนี้
Google เลยครับ
เห็นไหมฮะ
วัตถุมงคลอันดับที่ห้าครับ
เห็นไหมครับ
ท้าวเวสสุวรรณ
โค้งมา อืม
ท้าวเวสสุวรรณ
เดี๋ยวนะให้เห็นหน้ากี่ผมไม่เห็นแล้ว
หนึ่งในท้าวโลกบาลเจ้าแห่งอสูรยักษ์ทั้งปวง
นะครับนี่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 
หลายคนเคยคุ้นเคยกับลักษณะของยักษ์ถือกระบองท่าทางขึงขัง
นี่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  ตรงนี้ตรงนี้
ตำนานเล่าว่า
ตรงปลายนิ้วผมมันนิ้วโป้งเนี่ย
ท้าวเวสสุวรรณท่านเคยถวายสัตย์ต่อพระพุทธเจ้าว่าจะคอยห้ามไม่ให้บริวารยักษ์มาสร้างความเดือดร้อนกับมนุษย์
เนี่ยซีกฝั่งนี้ ซีกฝั่งนี้ เดี๋ยวนะลองซูมเข้าไปหน่อยนะ เพราะว่าแสงจ้าเกินนะครับ
ท่านจึงมีหน้าที่คุ้มครองโลกมนุษย์ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
เห็นไหม เห็นไหมครับ
และนอกจากนี้ยังปรากฏในความเชื่อต่างๆ
ที่เป็นรอยอยู่ เห็นไหมนี่
เชื่อถืออื่นๆอีกว่า
นี่
ผู้ใดที่บูชาท้าวเวสสุวรรณ
นี่นี่ เห็นไหมฮะ
จึงเชื่อกันว่าท่านจะช่วยคุ้มครองทั้งจากภัยอันตราย
เถาวัลย์ผูกนะครับนี่
และสิ่งอัปมงคลความชั่วร้ายต่างๆ
ชิ้นนี้ก็สวยนะ
ทั้งยังบันดาลโชคบันดาลลาภ
เพราะอย่างที่เคยบอกนะครับว่า
ประสบความสำเร็จในธุรกิจการงาน
ธรรมชาติเขาสร้างสรรค์มาเองนะฮะ
การบูชานั้น
อยู่ที่ว่าจะผูกเป็นรูปยังไงนะครับผม
ควรทำในวันเพ็ญเดือนสิบห้าค่ำด้วยธูปเก้าดอกและดอกกุหลาบเก้าดอกครับท่านผู้ฟัง
พยายามให้เห็นนะ
วัตถุมงคลอันดับที่หก
หมุนให้ดูทีละชิ้นเห็นไหมฮะ
หลวงพ่อทันใจ
นี่ แข็งนะ
คำว่าทันใจ
แข็งนะครับ
ในสิ่งนี้มีความหมายอยู่สองอย่างครับท่านผู้ฟัง
เนี่ยเหมือนกับอันนี้เนี่ย อันนี้ถึงจะเปลือกแห้งนะครับ
แรกคือความเชื่อว่า
เพราะเราเพิ่งไปพบนะฮะเราเพิ่งไปพบ
ขอพรจากท่านแล้วจะได้ผลสำเร็จทันใจ
นะครับถึงเปลือกแห้ง
อีกอย่างหนึ่งเกี่ยวกับระยะเวลาการสร้างพระที่เสร็จในหนึ่งวันทันใจ
กาท้าให้แกะดูได้ครับแกะไม่ออก อืม บอกได้เลย นะครับอืมแข็ง
ราวกับมีพุทธานุภาพช่วยดลบันดาลโดยหลวงพ่อทันใจนั้น
เดี๋ยวนะเดี๋ยวซูมออกนิดนึงนะครับเนี่ยอ่ะ เนี่ยเอาเขาวางดีกว่า
นิยมสร้างกันในทางภาคเหนือของประเทศไทยครับ
นะท่านจะได้เห็นชัดๆครับ
ที่หลายคนรู้จักกันก็คือหลวงพ่อทันใจ
นี่ เถาวัลย์ผูก นะนี่เห็นไหม
แห่งวัดพระธาตุดอยคำจังหวัดเชียงใหม่
นี่ อืม
ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่อายุกว่าหนึ่งพันสี่ร้อยปี
เห็นไหมครับ ไม่ออกนะฮะนี่ดันนี่ อืม ดูได้เลยนะครับ
ส่วนองค์พระ
เพราะว่านี่เห็นว่าเขาโค้งมาเลยดู
ได้สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสีมาแห่งอาณาจักรล้านนาครับท่านผู้ฟัง
ท่านดูที่เชือกที่ เถาวัลย์นะครับเห็นป่ะโค้งเป็นรอยโค้งเลย
เชื่อว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์ในด้านโชคลาภการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ
เป็นรอยของเขาเองนะเนี่ย อืม เถาวัลย์ผูกครับ อืมดูทรงเขา
รวมทั้งการค้าขายและงานการด้วยครับ ส่วนการบูชานั้นให้ตั้ง
แห้งเก่าอยู่ครับ แห้งเก่านะแต่ว่าแข็งนะครับ
ฐาน ขอสิ่งที่ปรารถนาเพียงอย่างเดียวเท่านั้น
อืม ได้ยินไหมอืม แข็งนะฮะเพราะว่า
พร้อมบูชาด้วยพวงดอกไม้สด่ห้า
อย่างที ถ้าท่านดูใน
พวงขึ้นไปครับท่านผู้ฟัง
บางรายการที่เขาบอกนะครับ
หากได้พรสมใจแล้ว
ก็คือ เถาวัลย์ผูก
ก็จะกลับมาแก้บนด้วยพวงดอกไม้เช่นกัน
นะฮะของธนสิทธิ์ของมงคลน่ะเขาจะแข็ง นะครับไม่เปื่อยไม่ผุไม่พัง
วัตถุมงคล
นะฮะเนี่ย
อันดับที่เจ็ด หลวงปู่เสงวัดบางนา
เห็นเปลือกแห้งผมก็เลยลูบออกครับเนี่ย
หลวงปู่เสง
นะฮะยังมีแกะออกไม่หมดนะครับ
ท่านเป็นพระภิกษุเชื้อสายรามัญ
เดี๋ยวค่อยทำอีกที
อดีตเจ้าอาวาสวัดบ บางนาอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี
เห็นไหม
ที่มีผู้เลื่อมใส ทั้งในพระนักพัฒนาที่มีวัดปฏิบัติที่สมถะเรียบง่าย
เถาวัลย์ผูก กล้ารับประกันแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
และในฐานะเกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกวัตถุมงคลผู้ศรัทธาเชื่อถือในความศักดิ์สิทธิ์อยู่หลายรุ่นครับท่านผู้ฟัง
แล้วก็นี่ นะฮะโอ้สามนาทีกว่าแล้ว แล้วก็ อ่ะ ไหนๆลงเถาวัลย์แล้วก็พ่วงตะกรุดไปด้วยเลย
โดยท่านเริ่มปลุกเสกพระพิมพ์สมเด็จเนื้อผงรุ่นแรก
นะครับนี่ เนี่ยเพิ่งได้มาสดๆนะดู
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ
เห็นยางไหมฮะ
แต่ที่มีชื่อเสียงในหมู่นักสะสมคงจะเป็นพญาครุฑเนื้อทองแดงรุ่นแรก
ดูเขาผูกยังไงท่านดูเขาผูกพันยังไง
ปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง
นะครับดู
นอกจากนี้
อืม
ยังมีหมูทองแดงเขี้ยวตัน ซึ่งจะช่วยในเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยและค้าขายดี
พยายามให้เห็นชัดๆนะฮะเดี๋ยวสักครู่นะ นี่เนี่ย
โดยท่านนั้น
ซูมเข้าไปเห็นไหม
ยังนำรายได้จากการสร้างวัตถุมงคลเหล่านี้
ดูเขาผูกพันยังไงนะครับ
ไปสร้างวัดวังหินที่อำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีอีกด้วยครับท่านผู้ฟัง
ผูกพันยังไงดูเอานะครับอืม
ความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนั้นเชื่อกันว่าหากมีไว้บูชาจะช่วยให้แคล้วคลาด
เห็นไหม เห็นไหมฮะข้างบนนี้ ให้ดูเอานะเพื่อทุกท่านจะได้ศึกษาด้วยนะครับ
เมตตามหานิยมอำนาจบารมี และค้าขายดีอีกด้วยครับท่านผู้ฟัง
ได้ดูเป็นนะ
วัตถุมงคล
เห็นไหมฮะ
อันดับที่แปด
ผูกแล้วพันยังไง
กุมารทอง
นะครับผูกแล้วพันยังไงดูเอา
กุมารทองถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตำนาน
นะ อืม นี่
ผูกพันกับความเชื่อทางไสยศาสตร์ของคนไทย
นี่นะครับอ่ะเร็วนิดนึงเพราะว่า
โดยกุมารทองนี้แต่เดิมนั้น
คุยไปจนสี่นาทีกว่าแล้ว
ที่มาจากวิญญาณของเด็กที่ตายในท้องแม่
นะครับ อ่ะ ส่วนนี่สาลิกาคู่นะครับ
ที่เรียกว่าตายทั้งกลม ในเอกสารโบราณเล่าถึงผู้ที่มีวิชาอาคม
สาลิกาคู่หลวงพ่ออะไรแล้วหลวงพ่อนกกระบาดที่ผมดูนะฮะหาข้อมูลเจอนะครับ
ทำการประกอบพิธีกรรมผ่าเอาศพทารกในท้องมาย่างไฟให้แห้งสนิท
ยังไม่มั่นใจหน่อยยางติดมือเลย นะฮะยางติดมือเลย อืม
ก่อนรุ่งอรุณแล้วจึงลงรักปิดทองให้ทั่วเป็นที่มาของคำว่ากุมารทอง
อืม ดีเด่นเช่นกันนะครับ ความรักเอ่อค้าขายนะครับ
ส่วนในปัจจุบันครับท่านผู้ฟัง
พุทธคุณเมตตานะฮะ
การสร้างกุมารทองอาจจะใช้ดินเจ็ดป่าช้า
อยากซูมให้เห็นชัดๆฮะอยากซูมให้เห็นชัดๆ
ไม้รักซ้อนไม้มะยมหรือโลหะ
เดี๋ยวนะขอซูมเข้าไปนิดนึง
ต่างๆแล้วปลุกเสกตั้งจิตให้เป็นวิญญาณเด็กชายขึ้นมา
นะนี่นี่นี่ เห็นไหมฮะ
ความเชื่อความศักดิ์สิทธิ์จะดูแลคุ้มครองผู้บูชาและครอบครัวจากพยันอันตราย
มีตัวหนังสือด้วยอักขระมั้งผมว่า เห็นไหมครับ
สิ่งชั่วร้ายคอยติดตามและเฝ้าระวังรวมไปถึงช่วยส่งเสริมให้ทำมาค้าขายดีขึ้นเจริญรุ่งเรืองอีกด้วยครับการบูชาผู้ที่บูชาต้องเลี้ยงดูท่านเหมือนลูกเซ่นสรวงด้วยอาหารน้ำแดงเป็นต้นครับ
เห็นไหมฮะอืม แล้วก็ ดอกเล็กก็ตอนนี้เราก็ยังมีห้าดอกอยู่นะ
วัตถุมงคล
นะครับ
อันดับที่เก้า
ห้าดอกอยู่เพราะว่าเราไม่ได้ให้นะฮะที่ลูกค้าต่อเมื่อวานนะครับ
พระ ตา
เราไม่ได้ให้
พระปิดตาเป็นพระเครื่องที่มีลักษณะเฉพาะตัวครับท่านผู้ฟัง
ใครสนใจก็สอบถามทักได้นะครับเพราะผมก็ลงใน
คือการยกพระหัตถ์เพื่อปิดทวารในร่างกายทั้งหูตาจมูกปาก
YouTube เช่นกันนะฮะเนี่ย ห้าดอกนี้แหละครับ นะฮะห้าดอกนี้แล้วเพราะว่า
รวมทั้งใจ ไม่ยินดียินร้ายจากกิเลสต่างๆโดยพระปิดตานี้หมายถึง
อืม ผมเองก็เก็บไว้แค่นี้ฮะผมเก็บไว้แค่นี้พอนะครับชุดหนึ่ง
พระควัมปติ และพระมหากัจจยนะพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาล
นะฮะ ถ้าหาได้อีกค่อยเก็บไว้ให้ลูกอีกครับ
การสร้างพระปิดตามีลักษณะต่างกันสามแบบ
นะครับผม อันนี้หลวงปู่ทวดนะฮะเนื้อเงินนะครับผม
พระปิดตานั่งยอง
หลังอาจารย์ทีมตอกเลขนัมเบอร์เห็นไหมฮะ
หรือพระปิดตามหาอุด พระปิดตานั่งขัดสมาธิ
แล้วก็ดอกใหญ่นะอ๋อนี่ก่อน
ยกหัตถ์ ทวารทั้งเก้า
โอ้หกนาทีกว่าแล้ว
และพระปิดตานั่งขัดสมาธิ
นี่ครับ
ยกหัตถ์ขึ้นปิดพระพักตร์
นแปดศูนย์ นะครับอืม
โดยพระปิดตาที่มีชื่อเสียงที่มาจากหลายกลุ่มหลายเกจิอาจารย์เช่นพระปิดตากลุ่มทายาท
ได้ยินไหมฮะ ได้ยินไหมเอ่ยนี่ โอ้แสงจ้าจังมองไม่ค่อยเห็น
พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง
แสงจ้า นอรัศมีนะครับตอกนอรัศมีนะฮะที่เขาเรียกกันนะครับ
พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลีเป็นต้นครับท่านผู้ฟัง ความศักดิ์สิทธิ์นั้นเชื่อว่า
นอแปดศูนย์นะฮะให้เห็น
ใครที่มีไว้บูชาจะส่งผลในด้านคงกระพันชาตรี
นะครับแล้วก็ดอกใหญ่นี่ ยาวหนึ่งนิ้วครึ่งนะฮะที่ผมบอกนะครับ
แคล้วคลาดป้องกันอันตรายต่างๆ
ยาวหนึ่งนิ้วครึ่งนะครับผม
ไปจนถึงเมตตามหานิยมและโชคลาภเป็นเลิศครับท่านผู้ฟัง
หยิบมาได้สี่ดอกเป็นตัวอย่างนะฮะ ทั้งหมดมีเจ็ดดอกนะครับอย่างที่เคยบอก
วัตถุมงคล
อยากให้เห็นชัดๆนะฮะว่าเก่าจริงไหม
อันดับที่สิบครับพระนาคปรก
นะครับถ้าของไม่ดีคนขอเหมาเราคงให้ไปแล้วล่ะครับ
พระนาคปรก หนึ่งในปางพระพุทธรูปที่นิยมสร้างในพระพุทธศาสนา
นะฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่หาง่ายๆไง
โดยมีที่มาจากพุทธประวัติกล่าวถึงพระพุทธเจ้าเสด็จไปประทับนั่งเสวยวิมุตติสุขใต้ร่มไม้
นะฮะเนี่ย เดี๋ยวนะ รอบนี้เกือบเป็นสิบนาทีได้ป่ะไม่รู้นะฮะ
ขณะนั้นได้เกิดฝนตกติดต่อกันเจ็ดวัน
ก็ไม่ค่อยได้นั่นเลยลงคุยนะฮะเพราะว่าหาสินค้าอะไรกันด้วยนะครับ
พญานาคมุจลิน จึงได้ออกจากนาคพิภพ
แล้วก็พักผ่อนของผมบ้างนะ
ทำผนวกล้อมพระวรกายเจ็ดชั้น
ส่วนตัวบ้างนะครับ
แผ่พังพานใหญ่ปกคลุมเบื้องบนเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำฝนและภัยอันตรายต่างๆมาต้องพระวรกายพระองค์โดยทั่วไป
เห็นไหมฮะ
พระปางนาคปรก
เก้ามมนะครับปอกเก้ากระสุนเก้ามม
ถือเป็นพระพุทธรูปประจำวันคนที่เกิดวันเสาร์ความศักดิ์สิทธิ์นั้นเชื่อกันว่า
นะฮะ เห็นไหมครับ
เนื่องจากดาวเสาร์เป็นดาวที่มีกำลังมาก
นี่ถ้าดูตรงรอยห่วงนะครับพยายามดูที่ห่วงนะผมจะส่งให้ดูที่ห่วงนะ
หากใครมีไว้บูชา
นะครับให้ท่านดูรอยเชื่อมนะ
จะให้คุณทางด้านคงกระพันและแคล้วคลาดปลอดภัยครับท่านผู้ฟัง
เจ็ดนาทีกว่าแล้วนะครับ
นี่แหละครับคุณผู้ฟังสิบสุดยอดพระเครื่องเสริมดวงนำโชคนำลาภ
เห็นไหมฮะ บางดอกท่านจะเห็นเป็นน้ำสีทองเลยนะเดี๋ยวผมจะหาให้ดู
ที่คนไทยนิยมบูชากันแล้ว confirm ว่าบูชาแล้วจะค้าขายร่ำรวยเป็นสุดยอดของขลังนำโชคที่เรียกทรัพย์
ดูความเก่าที่เจ้าของเขาเก็บไว้นะครับ ดอกนี้มีป่ะมองไม่ค่อยเห็นนะนี่
เรียกเงินเรียกทองให้เฮงเฮงปังปังร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีเหลือกินเหลือใช้ตลอดปีครับท่านผู้ฟังเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับทางรายการไม่ได้ตั้งอันดับเองนะครับเขาเขียนไว้แบบนี้ก็อ่านให้ฟังแบบนี้ครับ
ต้องใช้กล้องส่งครับถึงจะเห็นชัดนะ นะครับแปดนาทีแล้ว นะฮะ เดี๋ยวนะ ขอวางให้เสมอก่อนฮะได้จับง่ายๆหน่อยอ่ะ เดี๋ยวซูมเข้าไปอีกหน่อย ซูมเข้าไปอีกหน่อย เนี่ยพยายามซูมให้เยอะที่สุดแล้วนะครับ
สิบอันดับพระเครื่องยอดนิยมที่ไม่เคยอยู่ในคอคนตายโหง
ถ้าลองมองดูนะท่านจะเห็นน้ำทองนะ ใช่ไหมครับเนี่ย ดอกกลาง
สวัสดีครับ
ดอกกลางอ่าใช่ฮะดอกกลางเห็นไหมครับ
สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ
เห็นไหมสีทองทองเนี่ย
รวมปาฏิหาริย์เกจิเมืองไทยวันนี้
นั่น
จะขอนำเรื่องราว
เห็นยังครับ
สิบอันดับพระเครื่องยอดนิยมของเมืองไทย ที่ไม่เคยเห็นอยู่ในคอคนตายโหง
นี่เห็นไหมฮะเนี่ยเนี่ย
พระเครื่องของพระเกจิอาจารย์ในเมืองไทยนั้น
ดอกกลางเห็นชัดมาก นะครับเพราะดอกอื่นเขาความเก่าเขาขึ้นแล้วก็เป็นแบบ
มีมากมาย แต่ว่าวันนี้
ขึ้นเป็นแพเกาะไง
จะขอยกเอาแค่สิบพระเครื่องที่ผู้คนต่างเสาะแสวงหามาบูชา
หนาแน่นเลยนะครับเนี่ย ดูความการขึ้นของเขา เนี่ยฝั่งนี้ก็เห็นเนี่ยเนี่ย
นิยมใช้ติดตัวกัน
เนี่ยฝั่งนี้ก็เห็น
และไม่เคยพบว่าพระเครื่องดังกล่าวเหล่านี้อยู่ในคอคนตายโหง
เห็นไหมฮะความเก่าท่านดูเลย
จากคำบอกเล่าของมูลนิธิที่พบศพ
ดูในห่วงนะฮะรอยเก่าแค่ไหนนะหนาแค่ไหน
หลายๆคนที่พบประสบเรื่องราวอุบัติเหตุ
นะครับบ่งบอกถึงอายุ ใครชอบสนใจก็ทักมานะครับแปดนาทีกว่าแล้วโอเคนะครับ
และผู้ประสบอุบัติเหตุมีพระเครื่องอยู่ในคอนั้น
ผมจิรโรจน์ หลิมพิพัฒน์กาวไม้มงคลกาฝากของดีธนสิทธิ์นะครับ
ต่างรอดชีวิต และมีองค์ใดบ้างนั้น
ก็ อย่างที่ให้ดูนะครับเถาวัลย์ผูกนี่ก็ได้มาใหม่หนึ่งเส้นนะฮะหนึ่งชิ้นนะครับผม
ไปฟังกันเลยครับ อันดับที่หนึ่ง จะเป็นองค์ไหนไปไม่ได้
ได้มาใหม่หนึ่งชิ้นเนี่ย
นอกจาก
แข็งแท้รับรอง
ปู่ทวดวัดช้างให้
นะครับใครสนใจก็สอบถามทักกันได้นะฮะ
ชื่อที่หลายๆคนรู้จักกันดีก็คือ
แห้งดีแล้วด้วยนะครับแห้งจากธรรมชาตินะฮะ
องค์หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำให้วิ่ง
หรือจะให้เราพ่นแลกเกอร์ให้เราก็ยินดีนะครับแต่ให้ลูกค้าเห็นสินค้าก่อนนะครับ
ซึ่งเป็นที่เลื่องลือกันมาก
ว่าเป็นแบบนี้นะฮะ
เรื่องพุทธคุณเกี่ยวกับการแคล้วคลาดจากภยันอันตรายเชื่อกันว่า
ว่าสินค้าตรงปกชิ้นนี้ตรงปกนะครับเนี่ย ดูได้เลยครับ
ผู้ที่บูชาหลวงปู่ทวดนั้น
แข็งฮะแกะไม่ออก
จะรอดจากอุบัติเหตุอย่างปาฏิหาริย์
แล้วก็นี่
ซึ่งมีเรื่องเล่ากันปากต่อปากกันมาช้านาน
นี่ก็ผูกแต่ผูกแบบอีกแบบหนึ่งนะครับนี่เป็นรอยคู่อย่างนี้เลยเห็นไหม
ถึงความศักดิ์สิทธิ์ขององค์หลวงปู่ทวด
เห็นไหมครับเห็นไหม
อย่างเช่น
คงเห็นนะ
เรื่องราวของหน่วยรักษาความปลอดภัยของผู้ชุมนุม
นะฮะ นี่ นี่ นะครับ แล้วก็ชิ้นนี้
ที่ถูกลอบยิงกลางคืนด้วยอาวุธปืนโดยทิศทางกระสุนพุ่งตรงเข้าหน้าอก
ตรงไหนละอ๋อนี่หัวนี่ หัวนี่ ไม่ไม่แน่ใจว่าว่าร้อยหรือว่าผูกนะครับแต่ดูจากรอยแล้วนะครับ
แต่ทว่า กลับกระแทกเข้ากับ จนกระสุนแฉลบออกจากจุดอันตรายร่างกาย
เหมือนกับจะร้อยผูกนะผูกพันนะเปล่าไม่รู้เพราะว่าตรงนี้พันไงข้างล่างนี่พันนะฮะแล้วก็มาร้อยผูกพัน
หากถามคนทั่วไปว่า พระเครื่ององค์ใดให้คุณในด้านปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัย
นะครับนี่อ่ะ โอเคครับท่านไหนชอบสนใจก็ทักกันได้ครับ
มากกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับจะตอบว่า
ผมจิรโรจน์ หลิมพิพัฒน์ก้าวไม้มงคลกาฝากของดีธนสิทธิ์ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามกันมานะฮะ
พระเครื่องของหลวงปู่ทวดแน่นอน หลวงปู่ทวดคือใคร
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับผม
ตามประวัติที่พิมพ์เผยแพร่กล่าวว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์รูปสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยา
อ่ะขอบคุณมากครับ ตะกรุดนารายณ์แปลงรูปอาจารย์นองวัดทรายขาวยุคต้น
ผู้ที่ศรัทธา ในหลวงปู่ทวดเชื่อกันว่า
ขอบคุณครับ